สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน วันนี้ตะกร้าสานบ้านนาจะพามาสานตะกร้าไปวัดนะคะ แบบตะกร้างวงนะคะ นี่เราก็จะตัดเส้นเป็น3ชุดเหมือนเดิมนะคะ นี่ตัดเส้นเป็น3ชุดเลย ความยาวของเส้นแต่ละชุดนะคะ อยู่ด้านล่างคลิปนะคะ เข้าไปดูได้ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ ชุดที่1ชุดที่2และชุดที่3ตัดเท่าไหร่ดูด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ สีที่เราจะใช้ในวันนี้ก็จะมี3สีนะคะ คือสีแดงน้ำเงินแล้วก็ขาวนะคะ จะใช้ชุดที่1กับชุดที่2ก่อนนะคะ มีคนถามมาว่าทำยังไงนะคะ คือขอบสูงนะคะ ขอบตะกร้าด้านหนึ่งสูงด้านหนึ่งต่ำนะคะ เดี๋ยวมาดูกันคลิปนี้นะคะ ว่าจะต้องทำยังไง มีวิธีแก้ยังไงนะคะ อันดับแรกนะคะ แล้วก็นำชุดที่1มานะคะ แล้วก็กระจายเส้นออก กระจายเส้นออกแบบนี้นะคะ ดูมุมนี้ถนัดกันไหม เดี๋ยวกลับไปดูอีกมุมหนึ่งกันดีกว่า เราจะกระจายเส้นออกแบบนี้นะคะ จากนั้นก็นำเส้นชุดที่2นะคะ เราก็จะเรียงกันแบบนี้นะคะ นี่ น้ำเงิน แล้วก็ขาวแดงนะคะ แล้วแต่นะคะ ใครอยากได้สีไหนอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่เลยนะคะ หรือว่าจะเอาเป็นสีขาวอยู่ตรงกลางให้เหมือนกันก็ได้นะคะ ทุกชุดนะคะ แต่อันนี้เราจะสลับกันเนาะ จากนั้นก็ยกเส้นที่2 4 6 8 10 แล้วก็12นะคะ ขึ้นมา ชุดที่1สอดเข้าไป ด้านในแบบนี้เลย ก็จะสานสลับกันไปแบบนี้นะคะ เรื่อยๆ เข้ามา2เส้นแล้ว สานแบบนี้นะคะ นี่ ข้ามไปอีกแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ นี่ถูกแล้วแบบนี้ ก็จะสลับกันไปแบบนี้เรื่อยๆเลยนะคะ จนครบนะคะ จนหมดเส้นชุดที่2นั่นเอง ก็สานไปเรื่อยๆก่อนนะคะ อย่าเพิ่งจัดก็ได้นะคะ สานไปสักพักหนึ่งแล้วค่อยจัด สานไปเรื่อยๆนะคะสำหรับมือใหม่หัดสานนะคะสำหรับมือใหม่ที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะ ดูแล้วอยากทำเป็นบ้างนะคะก็ติดต่อสั่งซื้อได้นะคะเส้นพลาสติกนะคะสำหรับมือใหม่หัดสานเนาะกิโลนึงก็120 บาท ไซส์นี้1กิโลก็ได้ประมาณ4ใบอยู่นะคะได้4ลูกอยู่เนาะ ประมาณ4ลูกนะคะ1กิโลไซส์นี้นะคะน่าจะได้เนาะ จะได้ประมาณ4ลูก 3-4 ลูกประมาณนี้นะคะไปลองหัดทำดูก่อนก็ได้นะหรือจะตัดเป็นไซส์เล็กกว่านี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวยังไงวิธีการตัดเส้นนะคะเข้าไปดูด้านล่างคลิปได้เลยนะคะแล้วก็ช่องทางการติดต่อสั่งซื้อเส้นพลาสติกก็อยู่ด้านล่างคลิปเลยนะคะเบอร์โทรศัพท์ 0930532316 นะคะ 0930532316 นะคะเบอร์โทรติดต่อเนาะใครสำหรับมือใหม่ที่อยากสั่งซื้อเส้นพลาสติกนะคะไปลองทำดู นะคะ นี่ใครอยากได้เซตนี้ก็สั่งได้เลยเซตนี้ก็จะมีสีน้ำเงินสีขาวแล้วก็สีแดงนะคะ1กิโลรวมให้ได้3สีนะคะ ใครสนใจอยากติดต่อสั่งซื้อก็ติดต่อได้เลย เราก็จะ จัด ให้เขาลงมาแบบนี้นะคะ เห็นไหมด้านนี้จะชิดนะคะนี่ ด้านนี้จะชิดติดกันแต่ด้านนี้นะฝั่งที่เราลูดลงมาเห็นไหมคะเส้นเขาจะมีช่องไฟความห่างของเขาอยู่ก็คือไม่ต้องทำให้เขาติดกันเนาะฝั่งนี้เนาะ ส่วนฝั่งนี้อ่ะเราก็ จัดเข้าให้ชิดนะคะให้แน่นเลย เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะมีคนถามมาคลิปที่แล้วนะคะว่า ทำยังไงให้ขอบตะกร้าเท่ากันเนาะเพราะว่า หลายคนก็จะสานออกมาแล้วก็ ขอบตะกร้าด้านบนนะคะขอบปากด้านบนไม่เท่ากันนะคะ จะอยู่ที่การดึงด้วยนะคะตอนวิธีตอนที่เราสานนะคะ ก็มีส่วนด้วยเหมือนกันนะคะ เราจะมาดูกันว่าเราจะทำยังไงให้ขอบตะกร้าไม่สูงเนาะ หลังจากที่เราขึ้นก้นตะกร้าเสร็จเรียบร้อยนะคะนี่อันนี้ก็จะเป็นชุดที่1นะคะอันนี้ก็จะเป็นชุดที่2นะคะก็คือจากนี้เราจะเรียกด้านกว้างนะคะแล้วก็ด้านยาวนะคะด้านนี้นะคะด้านนี้จะเป็นด้านยาวเนาะส่วนด้านนี้จะเป็นด้านกว้างเนาะ หลังจากที่เราขึ้นก้นตะกร้าเสร็จแล้วเราก็ใช้สายวัดนะคะวัดดูนะคะว่าความยาวนะคะจากตรงที่เราสานขึ้นมาหาปลายเส้นตรงนี้นะคะจะมีความยาวเท่าไหร่นะคะ ด้านนี้มีความยาว39เซนติเมตรนะคะแล้วเราก็มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะว่าจะได้ความยาวเท่าไหร่นะคะ ด้านนี้ก็39เหมือนกันนะคะให้2ฝั่งนี้นะคะ เอาวัดจากตรงขอบนะคะตรงนี้นะคะไปหาปลายเส้นนะคะจะได้ความยาว39เซนติเมตรนะคะทั้ง2ด้านนะคะ มาดูอีกด้านหนึ่งกันนะคะว่า จะได้เท่าไหร่ ด้านนี้36นะคะดูด้านนี้กัน โอเคด้านนี้ก็36เหมือนกันนะคะสองด้านนี้นะคะด้านกว้างจากความยาวอยู่ที่36เซนติเมตรนั่นเอง จากนั้นนะคะแต่ละด้านเท่ากันแล้วนะคะจากนั้นเราก็ทำการล็อกเส้นไว้นะคะ ก็จะนับจากด้านข้างนะคะเข้ามาด้านในเนาะเขาก็จะอยู่ นะเส้นที่2นะคะที่เราใช้ล็อกเนาะ เส้นที่2นะคะด้านนี้ก็จะเป็นเส้นที่2เหมือนกันนะคะ แล้วก็ล็อกช่วงตรงกลางไว้ด้วยนะคะ ประมาณนี้ที่เห็นขาวๆไม่ใช่แล้วนะแขนทาแป้ง อากาศร้อนมากค่ะร้อนอบอ้าว ฝั่งนี้จะเป็นเส้นที่3นะคะ นี่อันนี้ล็อกเสร็จแล้วนะคะนี่คือล็อกเสร็จแล้วเนาะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะเราจะล็อกแบบนี้ทั้ง4ด้านเลย ด้านสีมุมวิธีการล็อกเส้นนี่ก็สำคัญนะคะเราจะย้ำทุกคลิปเลยว่า วิธีการล็อกเส้นนี่สำคัญนะคะแต่บางคนนะคะไม่ถนัดจะเอาเป็นสกอตเทปนะคะมาแปะก็ได้นะคะเทปกาว แปะรอบได้ ก็แล้วแต่ความถนัดเนาะบางคลิปเขาก็สอนแบบว่า เอาเทปกาวมาแปะอย่างเงี้ยค่ะ แต่ของเราใช้ล็อกเส้นแบบนี้เลย นะคะ เพราะว่ากว่าจะมานั่งติดกว่าจะมานั่ง ดึงเทปกาวออกก็ ไหนจะไปซื้อเทปกาวอีกเราไม่มีงบประมาณเยอะ <laughs> ขนาดนั้นเนาะ จากนั้นนำเส้นชุดที่3นะคะดึงหนังยางออก แล้วก็ทำการสานต่อไปเลยนะคะ ก็คืออยู่จุดนี้ อุ๊ยได้แล้วชนกล้อง นี่ด้านนี้เราจะล็อกนะคะช่วงตรงกลางไว้แต่ด้านนี้เราไม่ล็อกเนาะเพราะว่าเราจะสานไปเลยนะคะ เราจะเริ่มจากตรงเส้นสีขาวนี่ก็ได้นะคะนี่ อันนี้จะง่ายหน่อยแล้วฝั่งสีแดงเราก็เหลือไว้นะคะฝั่งซ้ายมือเราก็เหลือไว้ เราเริ่มสานจาก ตรงกลางนะคะที่สีขาวก่อนเลย ก็จะไล่ขึ้นไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นสีขาวนะคะอยู่ด้านล่างแล้วก็ สี น้ำเงินแล้วก็สีแดง หรือว่าเราจะเอาสีขาวไว้ด้านบนดี แบบไหนก็ได้สวยเหมือนกัน สีขาวไว้ด้านล่างแล้วกัน แล้วก็สีน้ำเงิน สีแดงทุกคนก็ลองสลับดูได้นะคะว่าอย่างไหนจะสวยกว่ากันเนาะ อันนี้เราจะเอาขาวน้ำเงินแล้วก็แดงเนาะ ลายนี้เป็นลายที่สวยนะคะทำออกมาแล้วก็สวยทุกใบเลยไม่ว่าจะทำทรงไหนก็สวยเนาะ อันนี้เราจะทำเป็นตะกร้างวงอะค่ะที่เป็นงวงอยู่ตรงกลางเราเรียกตะกร้างวงเนาะไม่รู้เขาเรียกอะไร เราเป็นคนอีสานเราไม่รู้จะเรียกอะไรอ่ะภาษาไทยเขาเรียกตะกร้าอะไรอ่ะ นี่ หลังจากนั้นเราสานตรงนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็ทำการจัดลงมานะคะจัดให้แน่นจัดให้ชิดเลยนะคะไม่งั้นเวลาที่เส้นเรามา ต่อกันนะคะช่วงรอยต่อด้านนี้จะสูงนะคะด้านที่ช่วงรอยต่อนี้จะสูงเพราะฉะนั้นเราต้องจับตัวนี้ลงให้แน่นนะคะแล้วก็เห็นเส้นไหมคะระหว่างเส้น เราอย่าให้ชิดมากนะคะ เราจะให้เส้นตัวนี้ค่ะ เนี่ย เส้นที่อยู่ด้านบนแบบนี้ค่ะเขาห่างๆกันแล้วก็จะเฉียงเฉียง เฉียงเฉียงเห็นไหมคะเฉียงเฉียงมาด้านซ้ายมือหน่อยนะคะนี่ ให้เขาเฉียงเฉียงมาด้านซ้ายมือหน่อยแล้วก็ห่างๆกันไว้แบบนี้นะคะ นี่ ช่วงนี้ให้ห่างๆกันไว้แบบนี้จากนั้นก็ทำการล็อกเส้นนะคะวิธีการล็อกเส้นคือสำคัญล็อกแล้วก็กด บีบไว้แบบนี้ให้แน่นเลยนะคะ นี่ ติดแล้วก็ล็อกด้านข้างแบบนี้ด้วย จึ๊บ จะล็อกด้านข้างไว้ด้วยนะคะ ถ้าเราล็อกแล้วก็บีบไว้แบบนี้ค่ะเส้นเขาก็จะไม่ไหลออกนะคะ แล้วเขาก็จะได้ทรงนะคะ ขอบด้านนี้ก็จะไม่สูงนะก็จะไม่สูงเราจะมาดูกันนะคะเวลาเราสานเสร็จแล้วว่าขอบของเราจะสูงไหมนะคะ จะมีความเท่ากันไหม นะคะจากนั้นเราก็ขึ้นตัวตะกร้าเลยค่ะมือด้านซ้ายนะคะเราจะจับขอบด้านบนไว้แบบนี้มือด้านขวาเราก็จะไล่สานไปทีละเส้นแบบนี้นะคะนี่ อันนี้คือเราไม่ต้องแบ่งเป็น2ช่วงเนาะเพราะว่า เขาไม่สูงมากนะคะเขาเป็นตะกร้างวงนะคะเขาใช้แค่16เส้นเองนะคะใช้16เส้นเพราะฉะนั้นเราก็ขึ้นไปทีเดียวแบบนี้เลยก็ได้นะคะแต่ถ้าสำหรับมือใหม่หัดสานนะคะถ้ายังไม่ชินนะคะ ก็ขึ้นก่อนครึ่งนึงจากสีขาวก็มาหาสีน้ำเงินสัก3เส้นแบบนี้ค่ะ ขึ้นมาสักครึ่งนึงก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยขึ้นต่อก็ได้ หลายคนก็จะมาดูก็จะยังงงๆอยู่ไม่เข้าใจว่าขึ้นครึ่งหนึ่ง จะทำยังไง เดี๋ยวคลิปหน้ามาบอกกันนะเพราะว่าคลิปนี้ก็พอไปได้เนาะเพราะว่า เขาไม่ได้สูงเนาะอย่างคลิปที่แล้วก็คือเขาสูงนะคะ สูงมากนะคะเป็นตะกร้าที่เป็นทรงกระเป๋าที่สูงมากนะคะแล้ว ก็เลยต้องแบ่งเป็น2ช่วงนะคะ เส้นที่เราล็อกไว้เมื่อตะกี้เห็นไหมคะเราดึงออกมาแล้วก็มาทำการสานเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือเส้นสุดท้ายของด้านยาวแล้วนะคะของด้านนี้ เห็นไหมคะ เราจะล็อกแบบนี้ไปทุกเส้นเลยเห็นไหมคะ ด้านบนก็คือเราจะล็อกไปทุกเส้นเลย พอมาถึงเส้นสุดท้ายแล้วนะคะเราก็จะมาดูขึ้นเส้นต่อไปกันนะคะอีกด้านหนึ่ง อันนี้จะเป็นด้านยาวด้านกว้างนะคะไม่ใช่ด้านยาวอันนี้คือด้านยาวที่เราขึ้นมาตอนแรกนี่คือด้านยาวนะด้านยาวขึ้นมาครึ่งหนึ่ง แล้วก็ทีนี้ก็จะเป็นด้านกว้างก็คือดูเส้นให้ดีๆนะคะเพราะว่าเขาจะเป็นสีเดียวกันใช่ไหมคะนี่เราดูแบบนี้ก็ได้ก็คือวัดดูนะคะนี่ ก็คือเส้นชุดที่3เขาจะยาวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเส้นก้นตะกร้าก็คือเส้นนี้นะคะหรือว่าเราจะไล่จากตรงนี้มาก็ได้นะคะนี่ ไล่จากตรงนี้มา นี่ ก็คือเส้นนี้เส้นที่เราจะจับมาแล้วก็สานขึ้นไปนะคะวิธีขึ้นด้านต่อไปก็ขึ้นแบบนี้เลยนะคะนี่ ก็คือจะสานเป็นลายขัดธรรมดานะคะไปแบบนี้เหมือนเดิมเลย ก็คือเมื่อกี้นะคะเส้นตัวนี้เขาอยู่ด้านบนใช่ไหมเขาต้องอยู่ด้านล่าง แล้วทีนี้ เขาอยู่ด้านล่างแล้วเขาก็ต้องขึ้นมาอยู่ด้านบนนี่ก็คือเป็นลายขัดธรรมดานะคะนี่เห็นไหมเราก็จะขึ้นไป ก็จะขึ้นก็จะสานแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆเลยนะคะจนครบนะคะจนเสร็จด้านนี้นะ ล็อกให้แน่นเลย เส้นไหนที่ล็อกอยู่ก็ดึงออกมาแล้วก็ทำการสาน ไปเหมือนเดิมนะคะ ลายนี้สวยนะ สวยมากๆเลยแหละลายนี้ ขออนุญาตไปไวนิดนึงนะคะ ก็จะสานไปแบบนี้เลย วิธีการสานแบบนี้ก็ไม่ยากนะคะ ง่ายๆเลย ใช้นิ้วชี้นะคะ กับนิ้วโป้งนะคะ หัวแม่มือแล้วนั่นเองนะคะ หยิบนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วกลางนะคะ ในการเขี่ยเส้นขึ้นมาแบบนี้ แบบนี้นะคะ นี่ เห็นไหมคะ ง่ายๆดูมาอีกสักเส้นหนึ่ง ก็คือนิ้วชี้เราก็จะไหลไปตามเส้นเขา นิ้วกลางก็คือเขี่ยเส้นขึ้นมานะคะ นิ้วกลางเขี่ย นิ้วกลางเขี่ยขึ้นมา แล้วก็หัวแม่มือแล้วก็ดันเส้นไปแบบนี้นะคะ นิ้วกลางเขี่ยมานะคะ ให้พ้นกับหัวแม่มือเรา ให้พ้นออกมาแล้วก็ดันเส้นตัวนี้ไปข้างหน้า แบบนี้ นี่ ก็คือค้างบนมือเราไปเลยนะคะ ค้างบนแขนเราไปเลยนี่เขาก็จะอยู่บนแขนเขาบนแขนเราแบบนี้ นี่ แล้วก็วาง มาดูเส้นต่อไป นี่ เห็นไหม นี่ พอเราเริ่มทำคล่องแล้วก็โอ้โหไปง่ายนะคะ สานลายนี้ไปง่ายสบายสบายเลย ไปแบบเร็วๆกันนะคะทีนี้ นี่นะคะ พอเราเสร็จด้านนี้แล้วนะคะ เราก็จะทำการล็อกเส้นด้านบนไว้เห็นไหมคะนี่ ก็คือล็อกเส้นด้านข้างนะคะตรงช่วงด้านบนนะคะ ไว้หนึ่งเส้นนะคะ พอเราวางแล้ว พอเราล็อกแล้วเราจะวางเราจะเขย่าหรือเราจะทำอะไรนะคะ เส้นเขาก็จะไม่ไหลออกนะคะ ถ้าเราไม่ล็อกไว้นะคะ เส้นเขาก็จะหลุดหรือไหลออกได้นะคะ จากนั้นเราก็จะมาดูวิธีการนี่ดึงก้นตะกร้านะคะ เราจะดึงจากเส้นแรกนะคะจัดทรงให้สวยนะคะ ดึงเส้นสีขาวนะคะ ด้านล่างสุดนะคะ แล้วก็ไล่ดึงไปทีละเส้นแบบนี้นะคะ ค่อยๆไล่ดึงไปทีละเส้นนะคะสำหรับมือใหม่หัดสานนะคะ แนะนำว่าให้ดึงนะคะ หลายๆรอบนะคะ อย่าดึงแรงทีเดียวนะคะ ถ้าดึงแรงทีเดียวก็ทำให้ ตะกร้าไม่เข้าทรง ดึงให้มือเสมอกันนะคะ นี่เห็นไหมเราก็จะส่องดูนะคะ ว่าช่วงไหนที่ยังป่องๆอยู่นะคะ เราก็จะดึง แต่อย่าดึงแรงจนเกินไปนะคะ ถ้าเส้นใดดึงแรงมากเข้ามากนะคะ ก็จะทำให้ ตะกร้าของเราเบี้ยวไม่เท่ากันนั่นเอง หลังจากดึงด้านเส้นด้านข้างเสร็จเราก็จะมาดึงเส้นด้านบนกัน ก็คือเส้นนี้นะคะ สองฝั่งนะคะ สีขาวกับสีน้ำเงินอยู่คนละด้านกันเนาะ เราก็ดึงให้มัน balance กันเนาะ จากนั้นก็ไล่ดึงไปทีละเส้นแบบนี้เลย นี่ วิธีการดึงเส้นนี่ก็คือสำคัญเหมือนกันนะคะ นี่ ถ้าเราดึงนะคะ แล้วเราไม่ดึงไปทั้งหมดนะคะเห็นไหมเส้นที่ยังหย่อนๆอยู่ถ้าเราไม่ดึงไว้นั่นแหละค่ะคือเหตุที่ทำให้ ขอบปากตะกร้าด้านบนของเราก็คือไม่เท่ากันพอเวลาเรามาหักเหลี่ยมนะคะนี่ตรงนี้เขาก็จะหย่อนๆนะคะส่วนตรงนี้ก็จะตึงมาแล้วใช่ไหมเพราะว่าเราดึงมาแล้วถ้าเราไม่ดึงต่อไปก็จะทำ ก็ดูเผินๆผ่านๆแบบไม่ได้สังเกตอะไรมากมายก็จะดูเหมือนว่า ดึงแล้วเท่ากันแล้วนะคะแต่อันที่จริงไม่ใช่นะคะยังหย่อนอยู่นิดนึงนะคะก็จะทำให้ขอบตะกร้าเราบูดเบี้ยวได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราได้ดึงแล้วก็ไล่ดึงไปเรื่อยๆนะคะตามลำดับเขาเลยนะคะ จนกว่าเส้นเขาจะเข้า ส่งนะคะ เขาจะดึงไปถึง เราจะดึงหรือมันจะอาจจะเบามือไปเรื่อยๆอย่างนี้ก็ได้นะคะ เวลามันขึ้นอยู่กับ เส้นที่เราสานด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราจัดเราต้องดึงไล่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 ไปเรื่อยๆนะคะจะทำให้ขอบตะกร้าของเราสวยนั่นเองนะคะ ถ้าเราได้จัดเราก็ต้องจัดให้มันทุกด้านนะคะใช้เวลาจัดค่อนข้างนานนะคะต้องใจเย็นๆกันหน่อยนะคะอยากได้ตะกร้าสวยก็ต้อง ใจเย็นๆนะคะพิถีพิถันในการทำนิดนึงนะคะ จากนั้นก็ไปต่อในด้านต่อไปกันเลยนะคะก็คือด้านนี้นะคะ วิธีถ้าเป็นมือใหม่หัดสานเนาะก็จะสานไปแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วก็จะไม่ดึงนะคะ จะให้ดูว่ามันจะเป็นยังไงนะคะนี่ สำหรับมือใหม่หัดสานก็จะสานไปแบบนี้เนาะ นี่ เห็นไหม ก็จะไม่ดึงเส้นลงมา นี่ ก็จะปล่อยเข้าไปเรื่อยๆแบบนี้ เห็นไหมคะ นี่มือใหม่หัดสานก็จะปล่อยให้เขาไปแบบนี้เรื่อยๆใช่ไหมคะ หลายคนก็จะไม่ดึงก็จะปล่อย ไปแบบนี้เลยแบบ เอื่อยๆปล่อยให้เขาไปแบบนี้ยาวๆไป นี่ ถ้าขึ้นนะคะแล้วปล่อยให้ ขอบตะกร้าเลื่อนขึ้นไปแบบนี้นะคะก็จะทำให้ตะกร้าแต่ละด้านของเราไม่เท่ากันด้วยเห็นไหมเพราะว่าเส้นด้านนี้เขาก็จะไหลออกไปตามเรื่อยเห็นไหมคะ ก็จะทำให้ขอบตะกร้าด้านนี้เราสูงได้นะคะ ขอบด้านนี้เราจะสูงนะคะแล้วขอบช่วงรอยต่ออาจจะเตี้ยก็ได้นะคะ นี่หรือว่าถ้าเรามาดึงทีหลังอาจจะทำให้ด้านนี้แน่นเกินไปและฝั่งนี้ขอบตะกร้าฝั่งนี้อาจจะเตี้ยได้นะคะแล้วก็ฝั่งช่วงรอยต่อจะสูงได้เพราะฉะนั้นเวลาเราสานนะคะเราก็ต้องทำการดึงด้วยนะคะดึงลงจะดึงลงยังไงใช้มือของเราดึงลงเลยนี่นะคะดูนะคะ ดึงลงแบบนี้นี่ สานไปแล้วก็ดึงลงเรื่อยๆแบบนี้นะคะสานไปได้สักประมาณนี้เราก็จัดไปด้วยเลยได้เลยนะคะนี่ก็คือดึงเส้นก็คือให้ขอบด้านข้างนะคะชิดติดกับก้นตะกร้าได้เลย นะคะ ชิดติดได้เลยนะคะนี่ก็คือชิดติดก็คือมุมนี้นะคะไม่เป็นไรนะคะปล่อยไว้แบบนี้ก่อนยังไม่ดึงนะคะไม่เป็นไรขอแค่เส้นที่ผ่านมาประมาณ 3-4 เส้นออกมาก็คือให้ก้นตะกร้าเขาชิดติดเลยนะคะจะทำให้ขอบตะกร้าเราไม่สูงข้างต่ำข้างเนาะถ้าเราปล่อยให้มันยาวๆออกไปเหมือนเมื่อตะกี้นะคะก็จะทำให้ ขอบตะกร้าเราสูงด้านหนึ่งนะคะแล้วก็เตี้ยด้านหนึ่งได้นะคะนี่คือเคล็ดลับนะคะว่าทำยังไงให้ขอบตะกร้าเราไม่สูงด้านหนึ่งนะคะ ถ้าเรามาดึงทีหลังนะคะถ้าเราสานไปจนเสร็จแล้วเรามาดึงมาจัดทีหลังก็จะ บางท่านก็อาจจะดึงแรงจนแน่นจนเกินไปนะคะเพราะว่าสานไปเยอะแล้วใช่ไหมการดึงเขาก็จะค่อนข้างที่จะยากเนาะถ้าเราสานไปเยอะแล้วค่อยมาดึงมันจะดึงยาก เพราะฉะนั้นเราต้องสานมาได้ประมาณเนี้ยค่ะ ประมาณ 6-7 เส้น แล้วก็ทำการ ดึงแล้วก็จัดเห็นไหมคะเราสานมาแล้วก็ดึงลงเรื่อยๆแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็ทำการล็อกไว้ด้วยนะคะนี่เห็นไหมอย่าให้เขาไหลออกแบบมีช่องไฟแบบนี้นะคะนี่เห็นไหมนี่ อย่าให้เขาไหลออกอย่าให้เขาไหลออกแบบนี้นะคะ นี่บอกไว้เลยเนาะ เพราะว่าจะดึงยากนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้เขาชิดแบบนี้นะคะแล้วก็ทำการล็อก ได้เลยนะคะนี่ ล็อกเส้นลงมาแบบนี้นะคะ อันนี้คือเราไม่ล็อกทุกเส้นก็ได้นะเพราะว่าเราจะใส่ขอบลวดนะคะ อธิบายมากพูดมากเพราะว่าอยากให้ทุกคนเข้าใจนะเพราะว่าอยากให้ทุกคนทำเป็นอยากให้ทุกคนทำสวยเหมือนกันเนาะ ถ้าใครยังติดค้างอะไรตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะว่าทำออกมาแล้วกี่ใบกี่ใบแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะยังไม่สวยตรงไหนนะคะ ก็ สอบถามได้นะคะทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะด้านล่างคลิปเหมือนคลิปที่แล้วอะค่ะก็จะมีคนหนึ่งนะคะ ก็จะมีคุณคนหนึ่งเขาถามมาว่าทำขอบตะกร้านะคะไม่เท่ากันด้านหนึ่งสูงด้านหนึ่งต่ำนะคะคลิปนี้เราก็มาบอกแล้วเนาะว่าทำยังไงให้ขอบตะกร้าเราเท่ากันนั่นเองเนาะ คลิปนี้เนาะ พอเราสานเสร็จแต่ละด้านแล้วก็ จะจัดนะคะทีนี้ พอเราสานเสร็จเห็นไหมคะพอเราสานเสร็จแต่ละด้านนะคะเราก็จะล็อกนะคะเส้นด้านบนไว้แบบนี้นะคะเราจะล็อกเส้นด้านบนไว้แบบนี้นะคะตลอดทุกด้านที่เราสานเสร็จแต่ละด้านเลยนะคะ พอเราเสร็จแล้วทีนี้เราก็ทำการนะคะดึงจัดเส้นนะคะเพราะว่าเรายังไม่จัดเนาะเราจะดึงจากสีขาวนะคะ เส้นแรกนะคะ แล้วก็ดึงไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะจัดให้เขาเข้าทรงนั่นเอง ไล่ดึงนะคะ ไปทีละเส้นทีละเส้นนะคะ อย่างใจเย็นนะคะดึงหลายๆรอบนะคะเวลาสานไม่นานนะคะแป๊บเดียวนะคะเวลาจัดใช้เวลานานนะคะ เห็นไหม ทุกคนเห็นไหมว่ามันป่องช่วงไหนเนี่ย อันนี้คือเราดึงไปแล้วรอบแรกนะคะ ก็คือยังไม่สวยนะคะเห็นไหมว่ามันป่องช่วงนี้เนาะ ช่วงสีน้ำเงินเห็นไหมคะ ว่าเขาจะป่องๆนะคะ นี่ เห็นไหม ป่องๆเลยป่องอย่างมากเลยเพราะฉะนั้นเราต้อง ไล่ดึงนะคะ ไล่ดึงเส้นไล่จัดเส้น ไปเรื่อยๆนะคะทีละเล็กทีละน้อยนะคะหลายๆรอบนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะมือใหม่นะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็อยากลองทำอยากทำให้เป็นนะคะก็ติดต่อสั่งซื้อได้นะคะตามเบอร์โทรศัพท์นะคะหรือว่า ช่องทาง Facebook หรือว่าทางแอดไลน์ได้นะคะ ช่องทางการติดต่อแล้วก็ทิ้งไว้ให้ด้านล่างคลิปนะคะสนใจก็ เข้าไปดูได้เลยนะคะ ถ้าจะกรุณาก็กรุณากดติดตามนะคะกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตนะคะ กัน นะคะ นี่จัดได้แล้วจากนั้นเราก็จะสานต่อให้เสร็จกันเลยนะคะแล้วก็จะมาดูวิธีการขอบปากตะกร้าแล้วก็ทำสายตะกร้างวงในคลิปต่อไปกันเลยนะคะยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะมาต่อกันนะคะ คลิปต่อไปมาต่อกันจากคลิปนี้กันนะคะเราก็จะมาเก็บขอบตะกร้านะคะใส่ขอบลวดแล้วก็ใส่ตะกร้างวงนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปนะคะทุกคน ก็คือมาดูตรงนี้ก่อนนะคะ เราก็จะจบคลิปไปแล้วนะแต่ยังไม่จบพอเราสานมาถึงตรงนี้นะคะมุมสุดท้ายมุมด้านนี้นะคะคืออย่าเพิ่งดึงนะคะนี่เราจะต่อเส้นไปก่อนนะคะสอดไปสัก2ช่องนะคะนี่ก็คือเราจะยังไม่จัดนะคะสอดจนเสร็จเลยนะคะก็คือยังไม่ดึงนะคะเห็นไหมคะเห็นช่วงตรงนี้ไหมว่าจะยังห่างๆนะคะ หมุนให้ดูอีกด้านหนึ่งก่อนโอเคนี่ด้านนี้เนาะ นี่ก็คือยังห่างๆอยู่นะคะเราจะยังไม่ดึงเนาะนี่เห็นไหม นี่ก็คือยังไม่ดึงเลยนะคะ ก็คือ ยังไม่ดึงนะคะเพราะถ้าเราสอดนะคะสอดไปแล้วก็ดึงไปแต่ละเส้นนะคะจะทำให้ขอบตะกร้าด้านนี้เราสูงนะคะกว่าด้านนี้ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราต้อง สอดเก็บไว้ประมาณ2ช่องเห็นไหมคะเราสอดมา2ช่องนะคะแล้วจะยังไม่ดึงนี่ จากนั้นเราก็ใช้สายวัดนะคะวัดดูก่อนนะคะว่าด้านนี้ได้ความยาวเท่าไหร่นะคะ ด้านนี้ได้30เซนติเมตรนะคะความสูงเรามาวัดความสูงกันนะคะด้านนี้ได้19เซนติเมตรนะคะแล้วเราก็มาวัดดูด้านนี้สูงเท่าไหร่นะคะ โอเคด้านนี้ก็ได้19เซนติเมตรแล้วนะคะเพราะฉะนั้นด้านนี้เราไม่ต้องดึงมากนะคะนี่ ถ้าแต่วัดแล้วได้19นะคะถ้าเราวัดแล้วด้านนี้สูงกว่านิดนึงเราก็ทำการดึงนะคะดึงด้านนี้นะคะดึงช่วงรอยต่อก็คือดึงเส้นด้านบนนั่นเองนะคะจากนั้นก็ค่อยไล่เก็บเข้านะคะวิธีดึงก็คือดึงพร้อมกันนะคะทั้งเส้นด้านนอกและด้านในนะคะมือด้านขวาเราจะอยู่ด้านนอกแล้วก็ดึงเส้นด้านนอกนะคะแล้วก็มือด้านซ้ายเราจะอยู่ในกระเป๋านะคะดึงเส้นด้านในเหมือนกันนะคะก็จะค่อยๆไล่ดึงแบบนี้นะคะไปทีละเส้นนะคะนี่ ไล่จัดไล่เรียงไปทีละเส้นเลยนะคะ ดึงไปเลยนะคะ ดึงจัดจนกว่าเขาจะได้ทรงนะคะ นี่ ดึงแล้วก็จัดไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะได้ทรงนะคะแล้วก็จะมาดูวิธีการเก็บขอบตะกร้าแล้วก็ใส่สายในคลิปใหม่กันค่ะ